I am noob มาเล่นใหม่ มาสิเอาเปล่าโอ้ยเฮ้ยไปรู้สึกว่ามันรหัสเรามันไกลจังเลยอะทำไงดีอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เรานึกขึ้นได้เรามีร้านซีไมช็อปร้านบริการขายไก่ตันสุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน6หมัดไก่ตันผลเสือและไก่ตันดาบคู่โอเด้งเนี่ยก็มีหมดเลยนะและที่สำคัญนะครับทุกคนยังมีบริการขาย gift card นะครับผมจำหน่ายในราคาถูกอีกด้วยและยังมีไอเทมประจำเดือนมากมายนะครับทุกคนถ้าทุกคนเนี่ยซื้อ gift card ไปแล้วนะฮะบอกเลยนะครับทุกคนว่าร้านดีๆอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้แนวอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับทุกคนร้านซีไมช็อปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ หลายๆคนเนี่ยคงสงสัยกันใช่ไหมครับทุกคนว่าผมเนี่ยคงเลิกทำ YouTube ไปแล้วนะทุกคนผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยนะไม่ได้เลิกแต่โอ้ยเดี๋ยวโอ้กูมาเปิดคลิปเดี๋ยวมึงเอากูเลยโอ้โหมันต้อนรับกูดีเกินไปโอ้แล้วผมไม่ได้เข้า Bloxfruits มานะทุกคนก็เป็นเวลา3 เดือนได้เลยนะที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะฮะไม่ใช่อะไรนะครับทุกคนไม่ใช่แบบพี่ดิวตายเลยหรือเปล่าอะไรกูยังอยู่ดีนะเว้ยน้อง กูยังไม่ตายนะยังอยู่ดี นะครับทุกคนที่ผมหายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับก็มีธุระนิดหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็บวกกับการเรียนเนาะคือตอนนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้เปิดเว็บไซต์นะถ้าใครรู้เนี่ยก็จะได้ ก็คือรู้ว่าไอ้กูประกาศอยู่เด้อทุกคนเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Diw X Store นะครับทุกคนก็นะขายไก่ตันนะครับผมใครก็จะรู้นะครับใครที่แบบว่าติดตามผมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเปิดนะแล้วผมเนี่ยนะครับก็ช่วงนั้นก็แบบวุ่นวายกับเว็บมากเลยนะทุกคนแล้วก็เรียบร้อยฮะไม่ได้ทำคลิปครับผม <laughs> ไม่ทำคลิปเลยนะคือแบบว่าโอ้โหทำแต่เว็บนะทุกคนพอเว็บว่างมันก็เหนื่อยแล้วไงทุกคนครับผมก็แบบไป relax ไปหาเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ติดแบบว่ากีฬานะครับกีฬาในร่มก้มๆแล้วแทงอ่ะนะพวกมึงคิดมากไม่ใช่นะครับผมเล่นสนุกนะครับผม ติดสนุกนะช่วงนี้ผมก็ติดสนุกมากเลยนะครับแทงเอาสนุกสนุกสนุกบอกว่าสนุกมึงอย่าคิดมาก <laughs> เดี๋ยวคนดูคิดมากอีกนะครับสนุกนะ ก็คือผมติดมากนะช่วงนี้นะแล้วคือผมเนี่ยนะครับก็จะกลับมาทำคลิปแบบปกติแล้วนะครับทุกคนก็เดือนนึงเนี่ยก็ลง 15-20 คลิปเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็ใครเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยทำคอนเทนต์อะไรนะครับลองคอมเมนต์นะออกความคิดเห็นกันหน่อยนะครับคือผมแบบว่าอยากจะรู้มากเลยว่าระหว่างที่ผมหายไปเนี่ยทุกคนอยากแบบว่าดูคอนเทนต์อะไรนะที่ผมแบบว่าเคยทำไว้หรือคอนเทนต์ใหม่ที่แบบมาแรงในตอนนี้หรืออะไรยังไงทุกคนลองคอมเมนต์ไว้นะหรือ map อื่นๆก็ได้นะครับทุกคนเช่นแบบว่า map simulator นะฮะอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะผมที่แบบอยากให้ผมลองเล่น นะครับได้เสมอเมื่อเธอต้องการอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนมึงจะไล่ฆ่ากูอย่างเดียวเลยไอ้นี่โอ้ย มาดิครับอะไรไม่มีโอ้ไม่มีหมัดไม่มีหมัดทุกคนผมมีแต่ดาบผมมีแต่ดาบผมมีแต่ดาบอุ้ยโอ้โหตายได้แต่กูยังไม่ตายตายได้นะแต่กูยังไม่ตายหนีก่อนไม่ได้เล่นนานไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่คราวนี้ก็นะจ๊ะอยู่ไปก็ตาย นั่นแหละครับทุกคนก็อย่างที่ผมบอกนะฮะอยากให้ผมเนี่ยลองทำคอนเทนต์อะไรนะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์อะไรฮิตๆเนี่ยคือผมแทบไม่รู้เลยนะที่เป็นกระแสนะเพราะว่าผมเนี่ยห่างหายกับ Roblox ไปเลยอย่างทุกคนดูตอนนี้ครับเวลผมยัง 2,400 อยู่เลยนะฮะคือมันตันไป 2,450 แล้วคือผมก็บอกอยู่นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเลยนะคือแบบไม่ได้เข้า Bloxfruits มาเลยเป็นเวลา3 เดือนเต็มๆนะแบบไม่ได้เข้าเลยนะครับเกมในคอมเล่นบ้างไหมไม่ได้เล่นครับคอมเปิดไว้เปิดครับแต่กูไม่เล่น Diw tv นะครับดูบิลลินะฮะโอ้โหอนิเมะช่วงนี้บอกเลยว่ากำลังนัวนะโอ้โหแล้วแบบบีดนะทุกคนส่งของสงครามเทพพันปีใช่ไหมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเดือดภาพโคตรสวยนะแต่ผมเนี่ยยังดองไว้อยู่นะทุกคนนะมึงอย่ามา spoil นะกูงอนคือผมก็ดองไว้อยู่นะครับแล้วก็กลับไปดูแบบว่าเริ่มต้นดูบีดใหม่นะครับมันจะได้เข้าใจนะคือผมเคยดูไว้นานแล้วแหละนะครับก็ลืมเนื้อเรื่องไปบ้างเลยกลับมาดูใหม่นะฮะตอนนี้ก็ดูไปได้แบบครึ่งทางแล้วนะครับใกล้จบแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสงครามเลือดพันปีถ้าผมดูจบนะภาคใหม่ก็น่าจะออกมาพอดีแล้ว <laughs> คือกูกล่าวไว้แล้ว แต่ <laughs> ก็ยังว่าช่วงนี้ทุกคนก็เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปปกติแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่4กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ไม่ใช่เอานั่นมา14นะครับผมก็จะมาบอกทุกคนนะแจ้งไว้นะคือผมไม่ได้เลิกทำ YouTube แต่อย่างใดนะครับผมแต่ก็ติดนะครับผมเรื่องการทำเว็บไซต์นะฮะแล้วก็ติดเพื่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ติดแทงสนุกอะไรอย่างนี้นะฮะก็ธรรมดาของชีวิตวัยรุ่นนะครับหรือเปล่าหรือกูเป็นคนเดียวอันนี้ไม่รู้นะ <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาแถลงการสั้นๆนะฮะคือผมไม่ได้จะเลิกทำนะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแบบว่าเต็มตัวเลยนะฮะโอ้โหห่างก็น่ารักเหลือเกินไม่เล่นนานผมรู้สึกว่าไม่ชินมือยังไงก็ไม่รู้นะโอเคทุกคนคลิปนี้นะขอกำลังใจกันหน่อยนะฮะผมจะได้มีไฟกลับมาทำคลิปนะทุกคนช่วยกดไลค์นะครับผมโอ้ถ้าคลิปนี้ถึง100ไลค์ผมก็ดีใจแล้วนะครับคุณดูถึงแค่หลักประมาณ 1,000 2,000 ก็ดีใจแล้วเพราะว่าหายไป 2-3 เดือนนะผมเข้าใจนะคนดูอาจจะหายนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม